สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็มาทำคลิปสักหน่อยนะ ท่านใดที่ว่า ยังไงอะไปสนามแล้วแพ้บ่อยบำรุงราวบ่อยนะจ่ายค่าสนามไปบำรุงราว ไม่ต้องบำรุงราวเยอะนะครับ เลยมาทำคลิปนี้นะ ท่านใดที่หิ้วนกไปแล้วแพ้ไม่ชนะอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งท้อนะถ้าท่านไม่เจอ นกป่านี้ทีนะครับผม นกป่าที่ว่า ไปหามาไว้แล้วเพื่อนๆจะ มีแรงกระตุ้นในการแข่งขันมากขึ้นนะครับผม เลิกอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจถ้าเพื่อนๆยังไม่เจอนกป่านี้ดีนะครับผมก็คือนกป่าสิงขรนั่นเองนะครับผม ป่าด่านสิงขร เป็นนกที่ว่า เพื่อนๆต้องมีไว้ในครอบครองนะครับผมเพราะว่า IQ สุดยอดเหลือหลายนะครับผม จากที่ ทีมงานให้มาเขาบอกว่านกป่านี้นะ เป็นนกที่ IQ ขึ้นชื่อเรื่อง IQ ใจสู้นะครับผมและร้องดีนะครับผม แล้วก็หาตัวเล่นได้ ง่ายกว่าป่าอื่นนะ ป่าอื่นกว่าจะเจอตัวเก่งนะครับผมแต่ป่านี้มันเก่งเกือบทุกตัวนะครับผม เรียกง่ายๆว่า 80% จะมีนกเก่งอยู่ตลอดนะครับผมของป่านี้ก็คือป่าด่านสิงขรนะครับผมขึ้นชื่อเรื่อง IQ ขึ้นชื่อเรื่อง เสียงปล่อยเกณฑ์พลังเสียงจะหนักทุกตัวนะครับผมแล้วก็ กล้าสู้กับนกที่เก่งกว่ากล้าสู้กับ พูดง่ายๆนกตะบะอะไร เขาฝากมานะครับผมว่า คนที่ จะถอดใจแล้วจะเลิกเลี้ยงนะครับผมจะเลิกเลี้ยงนกกรงหัวจุกแล้วไปแล้วไม่ชนะ ไปแล้วสู้เพื่อนไม่ได้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งถอดใจนะครับผม มีทีมงานฝากมานะครับผมจากหลังบ้านนะเขาบอกว่าให้ไปหานกถิ่นนี้มาลองก่อนนะครับผม นกด่านสิงขรนะ เพราะว่ามันขึ้นชื่อเรื่องใจเรื่องเสียงเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าจุดเด่นก็คือ ตัวเล่นเยอะมากนะครับผมตัวมันเล่นนะโอกาสที่เอามา 70-80% นะครับผมที่ อยู่ในอัตราการเล่นของนกนั่นเองนะครับผมอย่าเพิ่งถอดใจลองหาดูกันนะ แล้วก็ ผลไม้ที่ว่า ให้กินนะเพื่อนๆไปดูคลิปก่อนหน้าผมได้เลยนะผมได้ไล่ไปแล้ว3อย่างนะครับผมผลไม้ที่มันมีวิตามินสูงนะครับผมเพื่อนๆมีนกดีแล้วเพื่อนๆก็ต้องให้กินของดีด้วยนะครับผม นกดีของกินไม่ดีก็ไปไม่ถึงไหนนะครับผมนกไม่ดีของกินดีก็ไปไม่ถึงไหน ทุกอย่างมันจะต้อง perfect หมดนะครับผมมันเลยจะ สมดุลนะ มันต้องรักษาสมดุล ผมสรุปให้ฟังนะ3ผลไม้ที่ผมสรุปไปใน EP ก่อนคลิปนี้นะครับผม ก็คือฝรั่ง
Ah,
ส้ม แล้วก็สตรอเบอรี่3อย่างนี้วิตามินสูงหมดนะครับผมอย่าลืมทำความสะอาด เปลือกของมันด้วยนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะเคลือบยามันอาจจะพ่นยามา ถ้าเพื่อนๆไม่แช่น้ำไม่ล้างน้ำไม่ดี นกได้รับสารพิษเต็มๆนะครับผม ก็เลยมาทำคลิปนี้นะคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่า เขาฝากมานะคนไหนที่กำลังจะเลิกท้อใจเหนื่อย ให้ไปหานกป่านี้มาก่อนนะครับผมก็คือ นกด่านสิงขรนั่นเองนะครับผมเป็นนกที่ว่า โอ้เก่งหลายอย่างนะเขาบอกว่าตัวเล่นมันเยอะนะนกที่เอามาเลี้ยงมันเล่นเยอะ ก็เลยให้เพื่อนๆไปลองหามาไว้ดูนะครับผม เผื่อจะเป็นอีกทางออกสำหรับคนจะเลิกบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะ นกถิ่นนี้มันขึ้นชื่อหลายเรื่องนะครับผมหัวจิตหัวใจมันก็ไม่ได้แพ้ ป่าอื่นนะครับผม IQ มันก็ไม่ได้แพ้นะครับผม แล้วก็ หลังๆนี่ ถึงจะหายากนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเข้าถึงแหล่งมันจะมีนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครที่ว่า โทรเหมือนที่เขาบอกมาเนี่ยนะก็ลองไปหามาดูนะครับผมให้ดีนะครับผม ไปดูได้ด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับผม เราซื้อผ่านคลิปบางทีเขาล่อตัวเมียนะครับผมก็ตัวเมียตั้งไว้ใกล้ๆนะครับผมก็โอตัวผู้อยู่เห็นก็จริงนะถ่ายคลิปตัวผู้แต่ตัวเมียอยู่ข้างๆก็จะไม่เห็นนะครับผมนกมันเห็นตัวเมียมันเรียกอะไรมันร้องเยอะ จริงไหมเพราะว่าเราซื้อมาเลี้ยงมาอยู่ที่บ้านเราตัวนั้นนั่นแหละแต่ไม่เคยลง เพราะว่าเขาล่อตัวเมียนั่นเองนะหลังคลิปนะครับผมก็เลยมาบอกให้เพื่อนๆมือใหม่ได้มีความรู้มีประสบการณ์นะ ซื้อผ่านจริงดีที่สุดถ้าพลาดยังไงเราก็รับผิดชอบในการที่เราไปดูเลี้ยวนะ แต่ถ้าซื้อผ่านคลิปมาลองทุกรายนะเพลงเสียมา ก็มีนะครับผม เลยเป็นถิ่นนี้นะเลยเป็นอีกหนึ่งถิ่นมาฝากในวันนี้นะครับผม เรียกว่าใครมีนกป่า ด่านสิงขรแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะว่ามีกี่ตัว เลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงยากไหม หรือว่าอัตราการสู้ดีไหม สู้นกดีไหมร้องดีไหมอะไรก็ มาคอมเมนต์ได้เพราะคลิปนี้เป็นคลิปนก กรงป่าด่านสิงขรนะ มันขึ้นชื่อ นกใจดี IQ ดีเสียงดีนะครับผมที่เหลือก็ไปอยู่ในการแต่งของผู้เล่นด้วยนะ แต่ว่ามันเป็น นกป่านี้นะมันดังมานานแล้วนะครับผม แต่ชื่อมันไม่เคยหายไปจากระบบนะครับผม ชื่อยังมีอยู่ตลอดนะครับผมเป็น ตำนานแล้วครับผมเป็นนกตำนานเลยนะเป็น ถิ่นที่ว่า มันเคยขาดตลาดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นที่ต้องการ แล้วก็จะมีคนเล่นนก ส่วนมากนะถ้าเป็นถิ่นนี้จะเป็นคนเก่าๆสักหน่อยนะเขาจะมีอายุนะครับผม ไม่เหมือนเด็ก ที่เพิ่งเล่นใหม่นะถ้าเด็กเพิ่งเล่นใหม่เพื่อนๆตีได้เลยนะครับผมมีอยู่3ถิ่นก็คือน่านพะเยาแพร่นะถ้าคนเล่นใหม่นะครับผม คนเล่นเก่าก็จะมีนะครับผมเพราะว่าเขาจะเก็บไอ้ตัวเก่งๆไว้นะครับผมแต่ถ้าคนเล่นใหม่จะเป็น3ถิ่นนี้นะ แต่ถ้าคนเล่นเก่ามากๆเลยเมื่อก่อนเขาไม่ได้รู้ถิ่นกันนะครับผม เขาไม่รู้ว่านกถิ่นไหนอะไรเขาไม่สนใจนะเขาซื้อแต่นกมาเอานกเก่งมาอย่างเดียวนะครับผม ถิ่นเพิ่งมา สำคัญกัน10 ปีหลังนะครับผมก่อนหน้านู้นไม่มีนะครับผม มีแต่น้อยนะครับผม ส่วนมากเราเอาเราไหนมาเราไปเอาต้นเราพวกนั้นมานะเหมือนไปเอามาตวงร้องดีก็จะตามไปซื้อชุดนั้นมานะครับผม ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปของนกกรงหัวจุกด่าน สิงขรนะครับผมเป็นไฮไลท์เป็นพระเอกของเรา ในคลิปนี้นะครับผม อยากรู้เหมือนกันนะในกลุ่มผมก็มีนกกรงหัวจุกด่านสิงขรกันเยอะไหม คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ข้อดีข้อเสียของนกด่านสิงขรด้วยนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์กับคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับผมFC ช่องผม2,400 นะผมเชื่อว่า คนเล่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับผมเพิ่งหัดเลี้ยงนะ ก็นำความรู้มาฝากกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ